ทนกระแสไม่ไหว ลีน่าจังยกมือขอโทษ แพรรี่ กระชากวิก ลั่นแค่หยอกเอ็นดูเหมือนลูกสาว เรียกได้ว่าทำโลกออนไลน์เดือด หลังลีน่าจัง กระชากวิกของ แพรรี่ ไพรวัน วันบุตร ทำให้แพรรี่เดือดโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่าต่ำจริงๆต่ำกว่าที่คิดไว้เยอะมากจบ และบอกว่าถ้าไม่เกรงใจพี่มดดำ กูยันหงายท้องไปแล้ว นะคะล่าสุด ลีน่าจัง ออกมาไลฟ์สดตอบโต้ โดยได้พูดใจคลิปว่าสิ่งที่ทำไปนั้นคือการแสดง ขนาด พี่หม่ำ จกมก ซุปตา ตลกดัง ตนก็เคยล้อเล่น เคยบ่าอย่างนี้ เขาก็สนุกหนุกไม่ได้อะไรหนุ่มกรรชัย ก็ยังไม่โกรธที่โดนล้อคนที่เขาเป็นมืออาชีพ จะไม่เรื่องมาก ไม่หลงตัวเองทั้งที่เขาดังกว่าเป็นล้านเท่าทั้งนี้ตนได้ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ขอย้ำว่าเป็นการแสดงล้อเล่นกันไปมา ไม่ได้ ทะเลาะกัน คนเราจะบอกว่า ดังแล้วอย่าลืมตัว ไม่ร่วมงานด้วยไม่เป็นไร เพราะที่ไปในงานนั้น ไม่รู้ว่ามึงจะไป แต่พอเกิดเรื่องขึ้น มาเหยียบย่ำตนจนจมดินทั้งนี้ลีน่าจัง ได้ทิ้งท้ายด้วยคำขอโทษอย่างใจจริง แต่วันนี้ถ้าเราทำให้แพรรี่เสียใจขณะนี้แม่ลีน่ากราบขออภัยจริงๆ นะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แบบว่ารักแอนดูเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง